จริงลองดูครับอยู่ลึก โดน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  โอ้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  โดนแล้วครับ สายละ ช่อนครับไอช่อน โอ้ โดนครับโดนโดนครับจะจะเลยครับ โอ้ นินครับ ครับครับสวัสดีครับผม พอกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ มันนี้ก็มาหมายไหมครับมาหาหมายไหมครับ ซุ่มยิงปลาเล่าะฝั่งครับ ไม่รู้จะมีหมายบ่ เมื่อคืนนี้ก็มาเบิ่งไว้ครับ มาสั้นตอกยิงหนูก็เลยมาดูไว้ครับ นี่ ยัง นกหม แล้วว่าจะนั่งซุ่มอยู่นี่แหละครับผม แต่คือบ่ นี่ครับ ขึ้นต้นนี้ก็ขึ้นบ่ได้ครับ มีที่นั่ง ซุ่มอยู่เล่าะฝั่งนี่แหละครับ โอเคครับเราส่งผลงานได้เลยครับผม ไม่ครับ ครับผมสูตรเบาจะรูนครับ ใบหญ้าล่อปลาตะเพียนเข้ามาครับ โยนลงไปในน้ำเลยครับ สองต้น ล่อปลาตะเพียนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับปลาตะเพียนครับ ตอดอยู่ครับกี้นี้ เดี๋ยวตอดอีกครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ออกไปแล้ว ตัวใหญ่ๆครับตะเพียนตัวนี้ ตอดหญ้าอยู่ครับ อวยหัวออกไปครับ ยังอยู่เลิกอยู่ครับ ผมบ่ยิงครับ หันหน้าออกไปละ เดี๋ยวเข้ามาอีกครับ กำลังเข้ามาครับ กำลังเข้ามา ยังอยู่เลิกอยู่ครับ แต่บ่เห็นตัวครับ แสงครับ กล้องอาจจะบ่เห็นครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ จริงลองดูครับ อยู่ลึก โดน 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 โอ้ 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 โดนแล้วครับ ถึงสายละ มีผลเกินคาดครับผม สูตรเบาจรูนครับ ตะเพียนครับ ใส่กับที่หน้าประมาณครึ่งโลนี่ได้ครับ บ่ถึงโลหรอกครับ ครึ่งโลนี่แหละ สวยงามเลยครับ โอ้ โอ้ งามครับผม โอ้ย โอ้หลังอยู่หน่อยนึงครับ เกือบหลุด นี่ครับ ตัวปลา น้องโลอยู่ดอกครับ สวยงามครับผม ปลานิลครับ ตัวเล็กๆครับ แล้วบ่ยิงครับ ช่อนครับ ไอ้ช่อน โอ้ โดนครับ โดน โดนครับ จะจะเลยครับ ตีลังกาช่อนนุด ม้วนเลยครับ กี้นี้ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โอ้ย อุ้ย อยู่กลางน้ำบ่ครับเมื่อกี้นี้ ไม่รู้อัน กล้องติดหน้าไม้ไม่รู้จะเห็นบ่ ตัวปลาลอยขึ้นมาครับ จอดสนิทเลยครับดอกเดียว นิ่งเลยครับ โอ้ยโดนจุดสำคัญครับ ตัวปลาครับ โอ้เข่าคอพับพอดี ครับตัวปลาครับ โอ้ยหลุดนะโอ้ย โอ้ย อู้อู้ โลอัพอยู่ครับ ทะลุอยู่ครับ โอ้บ่ถึงโลครับบ่ถึงโลครับโอ้หลุดหลุดหลุด บ่ถึงโลครับตัวนี้ ใสสวยครับ สวยงามครับผม ตัวผู้ครับ ยาวเลยครับ สวยงามครับผมแต้ม2ครับ ไอช่อน1ตะเพียน1ครับผม หน้าไม้ บอกนี่ครับจัดไป2แล้วครับที่นี่2แต้มแล้วครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยน มินิดากอนยิงครับบัดนี้ ไทยพับจัดไป2แต้มแล้วครับ อันนี้ก็ที่เอา มินิดากอนผมนี่แหละครับ มินิดากอนบัดนี้ลองยิงเบิ่งครับ ครับผมหลังจากมาหลายชั่วโมงพอสมควรครับ ปลาก็ได้อยู่2แต้มครับปลาช่อนตัวหนึ่งปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับ มินิผมก็บ่ค่อยทำงานครับมื้อนี้ ยิงปลาก็บ่ค่อยโดน มีนานาถามมาว่า ติดล็อกจังใด หนังสติ๊กผม หรือว่ามินิดากอนผม นี่ครับ ทีแรกผมยังบ่มี red dot นะครับผมก็ติดใส่ข้างบนตรงนี้ครับพอดีได้ red dot มาแล้วผมก็ขยับมาใส่ข้างล่างครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับ red dot ก็ซื้ออยู่ประมาณ600กว่าครับ600รวมส่งครับ เหมาะสำหรับ ยิงปลาเลาะฝั่งนะครับ ระยะบ่เกิน10 เมตรดอกครับยิง ถ้ายิงเกิน10 เมตรแล้วก็บ่ค่อยโดนครับต้องฝีมืออีกจักหน่อยแน่ครับ <laughs> ส่วนตัวผมยิงบ่ค่อยโดนหรอกครับ ระยะไกลๆบ่เกิน10 เมตรก็โอเคอยู่ ประมาณนี้ครับ ได้ครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ ได้อยู่2แต้มครับได้เวลากลับแล้วครับผม วันนี้ได้เป็นกับข้าวเย็นครับ ดูผลงานครับผม โอ้ ปลาก็ดี ครับผลงาน สวยงามครับโลกว่าอยู่ครับ พอดีได้ต้มยำครับ ตอนเย็นครับ สองแต้มสองแต้มหมายใหม่ครับผม ประมาณนี้ โลกว่าอยู่ครับ2 ตัว โอเคครับ